กินข้าวไม่ตรงเวลาทำให้เป็นโรคกระเพาะจริงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะเนะจะมาเล่าถึงสาเหตุจริงๆของโรคกระเพาะกันนะคะ โรคกระเพาะเนี่ยหลายคนถ้าพูดถึงไม่มีใครอยากจะเป็นโรคกระเพาะเนาะเพราะว่าเวลาเป็นโรคกระเพาะแล้วนะคะ นอกจากจะปวดท้องแล้วเนี่ยยังทำให้เราบางทีเป็นกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เรอเปรี้ยว หรือกินอะไรไปนิดไปหน่อยก็จะระคายกระเพาะปวดกระเพาะคงไม่มีใครอยากเป็นนะคะ ทุกคนเนี่ยเชื่อแบบนั้นนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเนี่ยจะบอกแบบนี้นะว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดโรคเนาะ แบบที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เป็นแนวทางเดียวกันก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนมีเหตุเกิดนะ มันไม่มีอะไรที่จู่ๆบังเอิญเกิดขึ้นมานะคะ มันต้องมีสาเหตุ เราต้องหาให้มันเจอเนาะทีนี้พูดถึงเรื่องของการเป็นหมอดูแลตัวเองเราก็ต้องทำอาหารที่ปลอดภัยด้วย ช่องนี้ก็จะพูดถึงสาเหตุของที่มาที่ไปของโรค แล้วก็การทำอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษ ไร้สารเคมีนะคะสำหรับโรคกระเพาะตามความเชื่อต่อๆกันมา เชื่อตามๆกันมา ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเชื่อแบบเดียวกัน นั่นก็คือว่าถ้ากินข้าวไม่ตรงเวลาปุ๊บ เราจะเป็นโรคกระเพาะทันที กระเพาะจะแบบว่าหลั่งกรดออกมาแล้วก็กัดกระเพาะซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เชื่อแบบนั้นนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตั้งข้อสังเกตเหมือนเนะไหมว่าบางคนเนี่ยเขาไม่กินข้าวทั้งวันเลยแต่เขาไม่เขาไม่เป็นโรคกระเพาะ หรือแม้แต่พระนะ พระที่ท่านปฏิบัติศีลแบบว่า ช่วงหลังเที่ยงท่านก็ไม่ไม่ฉันเนาะ พระสมณะหรือว่าชีหรือว่าพราหมณ์แบบเนี้ย ช่วงมื้อเที่ยงไม่ฉันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นโรคกระเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโรคกระเพาะเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันมีเครื่องมือนะ เขามีการแบบใช้เครื่องมือเนี่ย ตรวจเขาสามารถที่จะส่องกล้องแล้วก็ตรวจในกระเพาะ ปรากฏว่าถึงแม้ว่าในปกติกระเพาะเขาก็จะมีกรดที่อ่อนๆที่เขาอยู่ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นกรดที่ไปกัดแล้วก็ทำลายกระเพาะ เพราะว่าถ้ามันกัดแล้วทำลายกระเพาะเนี่ยกระเพาะอยู่ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องแบบ เอ่อเป็นเป็นแผลเป็นแบบว่ากระเพาะพังอะไรแบบนี้เนาะแต่ผลปรากฏก็คือว่ากระเพาะเนี่ยยามปกติเนี่ยเขาไม่ได้หลั่งกรดขึ้นมามากมายจนกระทั่งมีปัญหา แต่เหตุผลที่ทำไมคนเป็นโรคกระเพาะ การที่กระเพาะจะมีกรดมากกว่าเดิมนะคะ ก็เกิดจากการที่มีอาหารเข้าไปนั่นเอง พออาหารตกถึงท้องปั๊บ กระเพาะเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าอาหารนั้นเนี่ยถ้ายิ่งเป็นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เนี่ย มีความเป็นกรดแล้วก็ย่อยยากเนาะ กระเพาะเขาก็จะย่อยน้ำย่อยเพื่อจะเพื่อที่จะมาย่อยอาหารก็คือเนื้อสัตว์นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเวลาตรวจโดยใช้กระดาษลิตมัสตรวจก็ได้ จะมีค่าของความเป็นกรด ในน้ำลายนะ ซึ่ง หลายคนที่ทานเนื้อสัตว์ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตัวเองทานเนื้อสัตว์มาตั้งนานมันไม่เกี่ยวหรอกเพราะบางคนไม่เป็นโรคกระเพาะก็ก็มีเยอะแยะคืออย่างนี้นะคะตอนนี้เราจะยังไม่เป็นโรคกระเพาะคนที่หลายๆคนนะที่บอกว่ากินยา ไปสักไปแรกๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาหรอกแต่ระยะยาวเนี่ยนะคะเหมือนโรคกระเพาะเนี่ยโรคเหมือนโรคกระเพาะเนี่ยเนาะ ไปไปเนี่ยถ้าเขาใช้งานบ่อยเพราะว่าอย่างที่ได้บอกทุกๆครั้งที่มีอาหารตกลงไปในท้องถ้าอาหารนั้นเนี่ยมันมีความเป็นกรดแล้วย่อยยากเนี่ยกระเพาะเขาก็จำเป็นจะต้องอ่าสร้างกรดมาเพื่อที่จะย่อยอาหารนั้นนะคะแล้วถ้าเรากินบ่อยๆทำบ่อยๆพฤติกรรมแบบนี้กระเพาะของเราก็จะเสื่อมลงไวขึ้นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มันใช้งานอย่างหนักหน่วงมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นแต่ ยกเว้น เขาเรียกว่าความคิดหรือว่าสมองนะใช้บ่อยๆดีนะคะหรือว่าบางอย่างเนี่ยก็ควรใช้บ่อยๆซึ่งเราต้อง ต้องแยกแยะด้วยอย่างกระเพาะเนี่ยถ้าเรากินอาหารที่ย่อยยากกินเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยร่างกายก็จะสร้างน้ำย่อยออกมาเป็นสำหรับย่อยอาหารนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เกิดกรดในกระเพาะเยอะเราจะทำไงเราก็ต้องกินอาหารที่มันไม่เป็นกรดก็คือพวกผักพืชมันจะเป็นด่างนะคะเมื่อเราใส่ด่างเข้าไปเนี่ยกระเพาะเขาก็ไม่ต้องผลิตน้ำกรดออกมาเยอะเพื่อที่จะมาย่อยก็มันก็เป็นสภาวะปกติธรรมดาก็ย่อยไปตามปกตินะคะ ทีนี้เราก็ทราบแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุของการที่เราเป็นโรคกระเพาะคือหนึ่งเกิดจากการที่เราทานเนื้อสัตว์เนื้อที่ย่อยยากนะคะเนื้อชิ้นแบบจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูหรือแม้แต่ พวกหมึกอะไรเงี้ยที่มันย่อยๆยากๆนี่แหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้กรดของเราเพิ่มมากขึ้นอันนี้สาเหตุที่หนึ่งแต่มันไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่เราอดข้าวนะคะเพราะว่าเราสังเกตไหมว่า ตั้งข้อสังเกตกันเนาะอย่างบางทีเราทำงานเพลินเนี่ยเพลินทำงานทั้งวันเลยเราก็ไม่หิวข้าวเราก็ไม่ปวดท้องเนาะแต่พอเราดูนาฬิกาปุ๊บเฮ้ยตอนนี้สมมุติว่าเราเราทำงานตั้งแต่เช้ายันบ่ายเฮ้ยตอนนี้สามโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเครียดแล้วไม่กินข้าวป่านนี้ท้องไส้กระเพาะกระเพาะโดนน้ำยงน้ำย่อยกัดพังไปหมดแล้ว คือมันเป็นความคิดเพราะความคิด ปุ๊บมันจะทำให้เกิดความเครียดเนาะความเครียดเนี่ยส่งผลให้ร่างกายหลั่งกรดออกมานะคะทุกๆความเครียดเลยแม้แต่สมมุติว่าเราไปตรวจสังเกตไหมตอนที่ยังไม่ป่วยนะคะ ตอนยังไม่ป่วยไม่เป็นอะไรหรือป่วยอยู่แต่ไม่รู้ค่าที่ เวลาไม่รู้ว่าความดันขึ้นไหมอะไรไหมแต่คนที่พอไปหาหมอตรวจปุ๊บ ความดันขึ้นมาสมมุติหนึ่งร้อยสามสิบห้าโอ้ยแบบเดิมทีก็อยู่ได้นะแต่พอตรวจแล้วรู้ว่าความดันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าหรือสี่ร้อยสี่สิบเนี่ยเริ่มจะไม่สบายและเริ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าคิดมากจิตวิตกจิตกังวลเพราะฉะนั้น เรื่องของจิตเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเลย อย่างบางคนเหมือนกันเป็นมะเร็งอยู่มาได้สมมุติว่าห้าปี พอไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะหนึ่งระยะสองโอ้ตกใจเครียด ทั้งที่ที่ก่อนหน้านั้นอยู่ได้ แต่พอรู้อันเนี้ยเขาเรียกว่าการให้ค่า พอรู้ค่าแล้วก็ไปให้ค่ามันมากยิ่งขึ้นไปเพิ่ม ไปเพิ่มความทุกข์ ซึ่งสภาวะจิตเนี่ยสำคัญมาก เวลาเกิดอะไรขึ้นต้องตั้งสติดีๆนะคะ ตั้งสติเนาะ อย่าไป อย่าไปคิดล้ำหน้าไปกว่านั้น ต้องนึกถึงหลักความจริงว่าถ้าเราจะตายเนี่ยต้องตายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ อันนี้พอเรารู้แล้วรู้ก็เพื่อจะให้เราป้องกันแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ อืม ทีนี้พูดถึงเรื่องความเครียด ความเครียดเนี่ยนอกจากทำให้กรดในกระเพาะหลั่งออกมาแล้วนะคะ ก็ยังทำให้เกิดสาเหตุของการเจ็บป่วยที่ไม่มีสาเหตุอีก เช่นบางคน ฉี่ไม่ออกแบบว่าเคยเป็นไหมเนเชื่อว่าหลายคนเคยเป็นนะ ฉี่ไม่ออก หรือบางคนเนี่ยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วสาเหตุมันมาจากความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นการผ่อนคลายเนี่ยมีความจำเป็นมาก สรุปก็คือโรคกระเพาะเกิดจากกินอาหารที่มีความเป็นกรดเยอะๆ เนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก และก็เกิดจากความเครียดนะคะ แท้ที่จริงแล้วการกินอาหารไม่ตรงเวลาหรือว่าไม่ได้กินทุกมื้อเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นโรคกระเพาะแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่านี่แหละการที่เราเชื่อแบบผิดๆกันมาตลอดนะคะ ทีนี้ ที่เนี้ยมาเล่าให้ฟังว่าเรากินอาหารไม่ตรงแล้วมันไม่เป็นโรคกระเพาะเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะบอกว่ามื้อไหนที่เราอ่ะ หยุดกินบ้างก็ได้ เพราะการหยุดกินอาหารนะคะ เพื่อนๆดียังไงกับร่างกาย คือร่างกายก็จะได้พักกระเพาะก็ได้ได้พักเนาะ แล้วการที่ไม่มีอาหารเนี่ยเพื่อนๆคงเคยได้ยินที่เขาบอกว่าวิธีที่เราจะสามารถชะลอไว้ได้ก็คือการอดแล้วก็การ ให้หิว คือต้องกินตอนหิวเท่านั้น หรือว่าอดไม่กินข้าวเนี่ย เพราะว่าการที่ไม่มีอะไรกินเข้าไปเลยเซลล์เนี่ยเขาจะมีกระบวนการในการกัดกินเซลล์ของตัวเองนะ มันก็จะช่วยย้อนวัยได้เนาะ สังเกตนะพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและท่านแบบว่าไม่ได้ฉันจนแบบ เอ่อเป็นพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกเนื้อสัตว์มากๆ ไม่ได้ฉันเยอะแล้วจนป่วยนะคะ ท่านฉันแต่พอประมาณเนี่ยท่านจะค่อนข้างจะผ่องใสทั้งทั้งสมณะทั้งชีทั้งพราหมณ์ทั้งพระเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะ เพราะว่าการที่ร่างกายเนี่ยไม่ไม่มีอาหารตกเข้าไปมันก็จะมีกระบวนการในการขับล้างสารพิษของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งสรุปนะคะก็คือว่าถ้าเรายิ่งอายุเยอะเนี่ยทานน้อยเนี่ยจะดีมากเลย ยิ่งมื้อเย็นไม่ทานได้ยิ่งดี แต่ถ้าหากว่าระหว่างที่ทานกับไม่ทานทานแล้วมันรู้สึก มีความสุขมากกว่ากัน แล้วมันไม่ได้กระทบกระเทือนร่างกายเราก็ทานไปนะคะ แต่ให้เข้าใจหลักการตรงนี้ว่าถึงแม้ว่ามื้อเย็นเราไม่กินข้าว หรือมื้อไหนที่เราไม่กินข้าวบ้างเราก็หยุดได้แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วมื้อเช้าไม่ควรจะหยุดทานนะ มื้อเช้ามื้อกลางวันเนาะแต่ถ้าจะหยุดเนี่ยหยุดมื้อเย็นดีกว่า เพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อเป็นมื้อที่ทำให้เราเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินมื้อเย็นเนาะ โดยเฉพาะถ้ากินข้าวที่มีแป้งขัดขาวเยอะๆเนี่ย แป้งตัวนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนพลังงานเป็นน้ำตาลเป็น พอเป็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ไปเกาะตามเส้นเลือดไปอุดหลอดเลือดพวกนี้แต่ถ้าเราจะกินมื้อเย็นเราควรจะเลือกเป็นพวกผักใบนะคะผักต้มทำกินเหมือนลวกจิ้มจิ้มก็คือจิ้มน้ำเกลือน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อให้ได้รสชาติแต่เราไม่ควรจะกินอาหารที่มันมีแบบรสชาติจัดจ้านที่มาจากเคมีปรุงแต่งนะคะถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีเนาะ สรุปนะคะก็คือว่ายิ่งอายุเยอะพยายามทานให้น้อยน้อยสุดเท่าที่จะทะเท่าที่จะทำได้นะแต่ถ้าเกิดบางคนนะคะกังวลว่าเอ๊ะถ้ากินน้อยมันจะขาดสารอาหาร อ่าเนมีเทคนิคแบบนี้ว่ากินเนี่ยเรากินเราพยายามกินของที่มีคุณภาพเนาะ เพราะว่าถ้าเรากินของที่ไม่มีคุณภาพของที่ไม่มีคุณภาพคือของที่ไม่ให้พลังงานกับเรานะคะสิ่งที่ไม่ให้พลังงานแล้วสร้างภาระก็คือพวกแป้งเยอะๆพวกแป้งพวกน้ำตาลอย่างเงี้ย หรือพวกพวกเนื้อสัตว์อ่ะมันจะทำให้เราเหนื่อยในการย่อยเหนื่อยในการที่จะต้องกำจัด แต่ว่าถ้าเป็นพวกพลังงานอย่างเช่นเอนไซม์เอนไซม์จากผักผลไม้สดหรือแม้แต่วิตามินแล้วก็เกลือแร่หรือโปรตีนโปรตีนที่มาจากธัญพืช แล้วสิ่งที่นอกเหนือจากพวกโปรตีนก็มีบางคนอยากได้พลังงานที่ดีเนาะ จริงการทานน้ำมันก็ดีนะคะเราต้องหาน้ำมันมากินนะน้ำมันน้ำมันน้ำมันมะพร้าวแบบเนี้ยหรือว่ากินกะทิอ่ะ ก็ดีนะคะกะทิเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะจริงๆแล้วมีประโยชน์นะคะถ้าหากว่าเราอยากจะมีเพราะจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยจำเป็นต้องมีคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลก็คืออย่างเช่นมาจากไข่ต้มแบบเนี้ยเป็นอ่ะ เขาเรียกว่าอาหารที่มีประโยชน์มากเลยนะไข่ต้มนะคะ มีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุด้วยเพราะว่ายิ่งอายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ยจำเป็นมากเลยที่จะต้องมีคอเลสเตอรอลนะเพื่อนๆถ้าไม่มีนี่ไม่ได้เลยแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กินไข่ต้มเราก็ไปหาคอเลสเตอรอลจากพวกน้ำมันมะพร้าวหรือว่า จากมะพร้าวได้จากกะทิได้อะไรแบบนี้หรือว่าจากพวกธัญพืชได้ ประมาณนั้นนะคะคือเรากินน้อยแต่ว่าเรากินของที่มีคุณภาพถ้าเรากินของที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็ส่งผลต่อระบบร่างกายของเราให้ดีขึ้นก็ก่อนจะจากกันไปนะสำหรับในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการให้คุณค่านิดนึงนะว่า คือบางทีเนี่ยถ้าเราให้ค่ากับสิ่งใดเยอะแล้วให้ผิดนะให้ผิดอ่ะมันจะกลายเป็นแทนที่มันจะเป็นโอกาสที่ดีสมมุติยกตัวอย่างเช่นไปตรวจร่างกายปกติไม่ไปตรวจเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเราต้องรู้ตัวเราเองนะคะเราไม่จำเป็นต้องแบบ เอาจริงแต่เนก็เข้าใจนะว่าการไปตรวจร่างกายเนี่ยมันดี แต่ในความเป็นจริงเนี่ยให้ดีนะการเป็นหมอดูแลตัวเองเนี่ยสังเกตร่างกายตัวเองนะ มันเหนื่อยไหมมันเป็นยังไงมันหายใจแน่นหายใจไม่สะดวก อันนี้คอยสังเกตตัวเองรวมถึงเราต้องรู้ว่าอาหารที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยเรากินอะไรไป คือเราอย่าไปกินเปอะปะ คือถ้าเรากินเปอะปะแล้วเราอ่ะ มันเหมือนการขาดสตินะ จริงๆแล้วการเป็นหมอที่ดีที่สุดที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ย เราจะต้องรู้นะคะว่าอย่างวันเนี้ยตื่นเช้ามากินอะไรไปบ้าง ต้องนั่งพิจารณาอาหารกันเลยนะว่าตื่นเช้ามาเรากินอะไรไปบ้าง บางคนเนี่ยโทรมาหาเนะดึกดึกดื่นดื่นบอกว่าโอ๊ยท้องขึ้นคุณเนะปวดท้องกินเกลือดำไป พอถามจริงๆอ่ะก็กินขนมจีนไปกลางวันอ่ะเนี่ยคือเราเราต้องสังเกตก่อนจะกินน่ะต้องพิจารณาก่อนเลยว่าพอเรากินอันนี้ไปแล้วเนี่ยได้ประโยชน์อะไรกับเซลล์เนาะ อย่างถ้าเรากินขนมจีนเนี่ยเราต้องรู้แล้วเออในขนมจีนมันมีสารกันบูดมันกินแล้วท้องต้องอืดแน่นอน คือเราต้องยอมรับสภาพของอาหารการกินอันนั้น เพราะว่าโอเคเราอยากอยากอร่อย ก็ต้องให้รู้ว่าเออพอเดี๋ยวอร่อยเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงตามมา เราก็จะได้เข้าใจที่ตรงแล้วก็ถูกต้องไม่ใช่แบบว่า อยู่ไปแบบว่าไม่รู้เลยว่ากินอะไรไปบ้างเอะอะอะไรก็ต้องไปให้หมอวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์ตัวเราเองนะว่าวันนี้กินอะไรไปทำไมถึงปวดท้องทำไมถึงไม่สบายตัว หลักการง่ายๆนะคะ พอเรากินอาหารมีระเบียบวินัยเรารู้แล้วอ๋ออันนี้กินกินแล้วจะเป็นอย่างนั้น อันนี้กินแล้วจะเป็นอย่างนั้น เราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเลยมันทำไมวันนี้อึดอัด เราจะได้เข้าใจเหมือนเนี้ยเนี่ยบางวันนี้ก็ก็ไม่ค่อยโอเคหรอกตื่นเช้ามาตาบวมเพราะตอนคืนแอบไปกินบัวลอยอย่างเงี้ย สังเกตแล้วก็คอยดูอาหารที่เรากิน อาหารแต่ละคำแต่ละมื้อที่เราทำเนี่ย มันคือสิ่งที่บ่งบอกอนาคตของเรานะ เพราะเพราะว่าถ้าหากในจานของเราเนี่ยยังกินด้วยความมักง่ายเนาะอนาคตบั้นปลายของเราเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราอย่าไปโทษใครนะคะ ต้องโทษตัวเราเองเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตที่มีชีวาอย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ